Karl Johan jättefin. Det är Karl Johan komma baby. Du.
Kantareller.
Ja, jag vet. อืมไม่ไม่อันนี้นะคะ มันมันเป็นอย่างเงี้ย så det blir så som puder så หวานสวยเห็ดผึ้งหวานงามแห้งพี่น้องเลย โอ้ดูค่ะทุกคนทรัคคันตะเลนทำ Klockan mycket redan. Mycket trött här. Så. ป้าเกือบเหยียบไป Så stor. อือหือทุกคนสองอัน ตัวเล็กกับตัวใหญ่ อืมสวยมากทุกคนจ้ะ ดูสิ สดมาก อืม perfect อืม คนแม่ลืมแม่เก็บแม่ลืมถ่ายให้ดูเนาะตัดขาให้ดูก็ได้ อืมน่ะเอ่อนี่นี่เน่าอะค่ะ so อ๋อ jag kommer så โอ้โหผึ้งหวานมาแล้วทุกคน ดอกยังได้ ฮะ โอ้ยทุกคนเบิ่งดู สมบูรณ์มาก เห็ดผึ้งหวานอันนี้ไหม อ้าเบิ่งขาดู อืมเดี๋ยวเดี๋ยว det blir som så så jag måste ta bort på riktigt นี่นะคะ มันเป็นแป้งเอาไปก็หนักนี่จะดูดอกขาวจั๊วะ โคยว่านะสวยมาก ทำงานแบบสวยอลังการมาก ทุกคน อู้หูว้าว ทุกคนสาม tre styck tre fyra fem där โอ้ den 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 är gammal. Är det säkert? Jag kom här. Jag kom här baby. Är det riktigt? Jag hittar mycket Karl Johan här. Man kan sälja mycket Karl Johan här. Oh, vänta, vänta. Hur mycket? Det är mycket? Jag, jag vill filma baby. Jag kom igen.
De är jättefina. Kolla under.
ทุกคน
Men inte röra dem än. Vänta lite till.
Svarta trumpet. เห็ดดำ ทุกคนโชค ดี
Akta, akta du tar sönder. Kolla, ser du?
Nej, jag är inte passande. Åh, ja, på riktigt. Skakar hela kroppen nu.
Vänta, jag vill filma det.
Så spännande. โอ้เห็ดดำที่ตามหา
Du kan plocka.
โอ้โห Första, oj, jag skakar älskling.
Ska jag få hålla?
Jo, spännande. โอ้โห baby.
Wow. Jättefina.
Älskling, kolla här. Den är bättre. Den är häftig. ทุกคนนี่คือครั้งแรกในชีวิตนะคะ เจอเห็ดดำค่ะทุกคน น้อย ถ้ามันเห็ดเป็นแบบเด็กทารกเบเบาะ โอ้โห
Wow. Svart fetsvamp. Så fina alltså.
Ja. Kolla här, baby. Ja. Du måste leka någonstans.
Jag ska, jag ska lägga dem i... Eh, eh,
De förut
jag, jag lägger dem överst i...
kändes.
Nej, de måste ligga för själv.
Ja, man lägger på min korg.
Jag lägger i en sån här liten...
Nej, de inte händer någon. De rör ingenting, baby.
Jag har sån här plastpåse som...
โอ้โห นะสเนย ถึงหวานไปขาย ไว้ ที่เป็นยังสี่เนา อืมปล่อย ผึ้งหวานก็ ก็สวยก็เยอะทุกคนดูดิ อวบมาก แน่นตึ๊บเลยอะ่ะ ถ้าจะเอาไปขายแม่ต้องตัดสวยๆเลยนะทุกคน มีคนสั่งอะ แม่บอกได้แค่สองสี่ห้าดอกแกยังบอกว่าเอาเอาเอาว่ะสัน <laughs> นี่ โอ้โหดูดิ ไป เอาเห็ดเห็ด สลัดไปก่อนเอาเห็ดขั้นตะเลนไปก่อน ดูดิ แค่นี้แหละ ได้แล้ว นะ Var din påse Karl-Johan? Jag kan lämna först. ให้จะเอาไปขายให้กับอันนี้เลย งี้งี้ได้อยู่เขาเอาอยู่ เนี่ย เอาออกอีกนิด มันเป็นอย่างนี้นะทุกคน เห็ดผึ่งงามหลายจ้ะพี่น้องบุ้งดู พูดหน่อย หนึ่งสองสาม โอ้แน่นคักโอ้โห ติกวนเถอะ อยู่แน่นหลายจ้ะพี่น้องเอ้ย ว้าวขาวจั๊วะ Jättefin มาแล้วม้วนกรุบแล้วบัดนี้ ดูทุกคน งามหลาย โอ้ยเห็ดผึ้งหวานจ้ะ คุณน่ะ ผึ้งหวานขึ้นแล้วจ้ะพี่น้อง ขาขาเน่านะเราก็เอาออกไป เราเอาแค่กินได้ พึ่งคืนแล้วจ้ะทุกคน สวยงามเรืองแสงเลยจ้ะ เรืองแสงเลยจ้า ตายเบี้ยแท้ๆละ นี่นะ คือละ มันคอยหวานนะ อืม ลูกกระเจ็ดเขา ผึ่งหวาน
Säger du?
เดี๋ยว
Karl Johan.
ได้